สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ดูจากอาการน้ำท่วมในหลายจังหวัดนี่น่าเป็นห่วงนะครับ ถึงแม้ว่าคนกรุงจะยังไม่เห็น แต่ว่า เท่าที่ดูจังหวัดต่างๆที่โดนท่วมนั้นหนักหนาสากันครับ บางจุดนี่เกิน1 เมตรด้วยซ้ำไป วิถีชีวิตของคนไม่ปกติแน่นอนครับ แต่เท่าที่เห็นยังไม่มี War Room หรือว่าหน่วยกลางของรัฐบาลระดับชาติ ที่จะออกมาเตือนภัย ให้ข้อมูลข่าวสารแนะนำประชาชน มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อาจจะโดนน้ำท่วม ทำให้วิถีชีวิตผิดปกติไป ขณะนี้ยังไม่มีปัญหาของนิคมอุตสาหกรรมเหมือน2 ปีก่อน แต่ว่าชาวบ้านในหลายจังหวัดบัดนี้เจอศึกหนักทีเดียวครับ แม้แต่ในกทมเองก็มีการเตือนว่าอาจจะมีน้ำเอ่อท่วม 25 ชุมชนเป็นอย่างน้อย ฉะนั้นถึงแม้ว่าภาพรวมจะดูเหมือนว่า เจ้าหน้าที่รัฐรัฐมนตรีรัฐบาลออกมาบอกว่ายังไงยังไงก็จะไม่เหมือนอีก2 ปีที่ผ่านปะมา แปลว่าจะไม่ท่วมหนักหน่วง แต่ว่าที่ท่วมอยู่ทุกวันนี้นั้น หนักหนาแล้วครับ ไม่ต้องรอให้ท่วมมากกว่านี้ หรือว่าให้คนกรุงเจอก่อนแล้วโวยวาย นี่คือภารกิจรัฐบาลที่ต้องมีการประสานงานมีหน่วยแจ้งและหน่วยช่วยเหลือ ให้มีข้อมูลอย่างละเอียดทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบล ให้คนทั้งประเทศได้รับทราบ เพราะมิฉะนั้นจะกลายเป็นว่า ถ้าหากคนกรุงยังไม่เดือดร้อนก็ไม่เป็นข่าวไม่จริงครับ ดูข่าวตรวจสอบนักข่าวเราออกไปในจุดต่างๆ แล้วรายงานกลับมาครับว่า หนักหนากว่าที่คิดครับ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม